นะยิ้มสวยๆหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเดี๋ยวต่อไปคุณครูพาบอกนะครับ
อ้าว ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะ ขอเชิญคุณพ่อ
เดี๋ยวโทษนะครับโทษนะครับ
รับลูกเขย
คล้องเลยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ คุณตารักลูกสะใภ้เด้อ รักเคารพบิดามารดาทั้งสองฝ่ายนะคะ ต่อไป เจ้าก็เอาได้ผูกแขนให้ผูกคอเลย จะได้ มาคุณพ่อคุณแม่ ไปต่อ
แม่ไหว้อะไร
แล้วคุณแม่ เจ้าบ่าวมาหนึ่งนะ
เคยเลย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะครับผมขอมุมถ่ายรูปหน่อย
ว่าเป็นอย่างไม่ต้องถอดต้องผูกต้องนี่อย่างนี้แหละ
โอ้ยมืดเว้ย
เจ้าบ่าวเจ้าสาวยิ้มไว้นะ
แสงไม่พอมืดนะ
ผูกตั้งไหนก็ผูกได้
เจ้าบ่าวยิ้มหน่อย
ผูกเอาลูก เอา จ้า
หนึ่ง
เอ้ยลูกสาวล่า
โอเคครับ
พอกับรอบแม่ก็สวยด้วย
ลูกสาวล่าลูกสาวล่า
เราจะไปทายคู่กันซะก่อนเป็นเข้า เดี๋ยวก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้แต่ถ่ายเยอะแล้วครับเมื่อเช้าเนี่ย
เมียดบัง
เพื่อนถ่ายหน่อย
ฮะ
ถ่ายคู่กับลูกนะถ่ายคู่กับลูกนะ
บ่แม่นเขาสิมาผูกคอแกน
เออ
อ้าว ญาติผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอยู่ไส เจ้ามีบ่คุณญาติผู้ใหญ่เจ้ามีบ่ เชิญมาเลยค่ะ เชิญมาเชิญมา
ประกาศไม่เชิญเลย
เชิญมาผูกแขนให้ลูก
ประกาศไม่เลยค่ะ
มาคนเดียวเหรอ
โอโซไปทางไหน
มาคุณยายจัน คุณยายจันมาผูกแขนให้ลูกให้หลานเรา คุณยายจัน
เออ
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวยิ้มหน่อย
นี่ยังอยู่กันตรงนี้กันเต็มเลย
นะ กันมา
อุ้ยมีพิเศษ
สมัย